แน่คิดว่าคนอย่างผมจะสุ่มตัวใหม่โดนหลอกเพชรอย่างนั้นเหรอ <laughs> แกว่าอะไรนะ ฮะ ตัวฉันอีกคนเหรอเนี่ยสุ่มซะไม่งั้นก็โดนหนมน้าแน่ไม่ เราจะรอ EX เท่านั้นกูบอกให้มึงสุ่มไม่สุ่มไม่มีทาง อย่างนั้นสลายไปซะ <laughs> กลุ่มวันพีชปฏิรัติที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คนและมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมงคือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100% จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative นั่นเองนะครับผมและคลิปนี้จะมาสุ่มในส่วนของโคล่าร่างใหม่ล่าสุดนะครับผมเป็นร่างโล่สลับหมัดดำนะครับเป็นตัวละครสเต็ปที่เพิ่งเข้ามานะครับผมนะแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่ไม่มีเพชรที่จะเปิดเห็นไหมตัวละครมันเยอะมากนะครับผมและไม่มีเพชรนะครับสามารถเข้าไปใช้บริการกับซอมบี้รัสได้เลยนะครับผมนะเขาไม่โกงเขาไม่เกรียนแน่นอนนะครับผมได้ดีดองเพชรถึง 5,000 เพชรเลยทีเดียวในราคาค่อนข้างถูกเลยนะครับผมสามารถเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับโอเคคลิปนี้นะครับผมเรื่องจากโคราเข้ามาเราจัดเต็มกับเรื่องราวของโคล่านะครับผมเพราะเป็นสีดำนะอัตราเรทนะครับผมก็คือ 1% นั่นเองนะครับผมแต่วันนี้เราไม่มีเพชรที่จะเปิดนะเพชรเรามีศูนย์ไว้เราจะทำการเปิดบัตรทองทั้งหมด5ใบเลยทีเดียวนะครับผมนะซึ่งการันตีโคล่าแน่นอน1ตัวนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเราจะมาตามหาโคล่าเลเวล80กันนะครับผมอันดับแรกเราก็ไปรับบัตรกันก่อนนะครับผมทำการซื้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม5ใบจุกๆอีกแล้วนะครับผมบัตรทองนะฮะแม่เรียบร้อยแล้วทำการมาสุ่มกันนะครับผม EX ที่จะเข้ามาก็มีสิทธิ์ลุ้นเป็นซาโบแล้วนะครับผมนะแต่ว่าเดี๋ยวมาดูเรื่องของโคล่าก่อนช่างมันอัตราการออกของบัตรเรานะครับผม1ใบคือ 10% เลยนะเว้ยแล้วมันการันตีทุกดอก4ดาวทุกดอกนะครับมีโอกาสที่เราจะได้โคล่า5ตัวเลยป่ะวะโอ้โหหวังเยอะไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้แต่ถ้าเกิดคุณอยากเติมถูกกว่าในเกมจริงนะเพราะในเกมจริงมันแพงมากนะครับผมมันเป็นค่าเงินต่างประเทศนะเราสามารถเข้าไปเติมกับวัยรุ่นดูไบได้เลยเขาจะสามารถทำให้เราได้บัตรในราคาที่ถูกลงนั่นเองนะครับ ผมไปเลยนะฮะใบแรกนะครับผมขอโครามา1ตัวนะโอ้ลืมไปกาชามันห่วยช่วงนี้กาชามันเหี่ยว <laughs> เน่าเกินนะเราดูนะครับผมโอเคภูแดงนะมีบัตร มีแดงตัวมา 10% 10% โคอาร่าเป็นสายหมัดบ้านมึงหรือโอ้โห แม่ตัวนี้มานะครับผม100ไปแล้วนะฮะโอเคใบที่2ครับคลิปนี้สั้นๆแล้วกัน แต่ได้ใจความโอเคการันตี4ดาวอีก1ดอกแล้วบอกเพื่อนกันและเป็นโร่มาเรียบร้อยครับผมโคราหนึ่งตัวมาแล้วยินดีต้อนรับโอ้โหน่ารักจัดๆนี่เหมือนเซรามูนแปลงร่างนะจ๊ะเห็นไหมบอกแล้วมาตัวเดียวเองหรือตัวเดียวก็พอแล้วนะและเป็นเอ้ยนี่แม่มันไม่ใช่นะผมอันนี้เป็นเป๊ปซี่ ใบที่3ครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้เลเวล80พร้อมรีวิวหรือเปล่านะเราไม่อยากใช้เพชรนะเว้ยช่วงเนี้ยแล้วไปอีก1ดอกนะครับผมและเปิดไปมันมีการันตีนะครับโอ้ทองทองทองว่ะเฮ้ยเฮ้ยยังไงเฮ้ยทองและเป็นออฟจะ เจี๊ยบ เดี๋ยว สับสนมากสเน็กแมนทุกวันนี้สเน็กแมนผมดึงธงเป็นไอชื่ออะไรเนี่ย อาเดโอ XXX อาเดโอหนังโป๊นะฮะ มาตัวท้ายไอ้ใบที่4ขออีก1ตัวได้ไหมโคล่านะครับผมเรามีโอกาสได้เลเวล80เลยทีเดียวนะมาแดงละ1แล้วไงยังไงและ เป็นสายโร่ทมินนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่โคราชหนึ่งตัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้วโอ้ ไม่ได้นะใบสุดท้ายนี่เขาบอกการันตีตัวละครใหม่แน่นอนนะครับผมโอเคนะครับโอ้ได้1ใบนะได้1ตัวเท่านั้นเอง โอเค และยังไงครับผมโอ้โหได้1ตัวนะครับได้1ตัวอึ๊บ2ตัวแล้ว4ดาวสเต็ปและเป็นโคราหนึ่งตัวเรียบร้อยนะครับผมโอเคเลเวล70นะแต่ที่ผมบอกนะครับผมมาหาเลเวล80ดังนั้นผมไม่ยอมแน่นอนที่ผมจะได้โคล่าแค่นี้นะครับผมโอเคเรากลับมาในโทรศัพท์กันบ้างนะครับผมซึ่งแน่นอนนะในโทรศัพท์ผมมี 1,740 เพชรนะครับผมจะมีตัวเขาเรียกว่าเป็นตู้สเต็ป5สเต็ปอยู่นะครับผมนะซึ่งผมอยากได้โคล่าแค่1ตัวซึ่งเขาถ้าเราเกลือจริงๆนะครับผมจะใช้อยู่ประมาณ110เพชรนะครับเพราะว่ามันมีสเต็ปที่3การันตีตัวละครใหม่อยู่นะครับแต่ว่าเราอยากได้เร็วกว่านั้นเป็นไปได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมาดูนะฮะเอาได้เลย80พร้อมรีวิวพอนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมโอเคธงดำเป็นแดงว่ะเฮ้ย เฮ้ยยังไงโอ้ยมีทอง2ตัวหุยหุย เฮ้ย เอาว่ะถ้าได้คือจบนะฮะได้คือจบพอเลิกแยกย้ายโอ้ย ใส่ โอ้ยเดโออีกแล้วฮึบและเป็นสายโล่
負けねえ。
อึ๊บโอ้ โอ้โหกาชาที่มันนันลก โอ้โหเราโดนเพชรนะครับผม ถือว่าไม่คุ้มเท่าไหร่วะ <laughs> มีทองหนึ่งแล้วไงขอแค่นี้พอแค่นี้พอเลยรู้เรื่องครับ มาแล้วล่ะทองแน่ๆถ้าเป็นสายโล่คือยังไงฮึบและเป็นสาย โอ้แอตลาสอีกแล้วนะครับเป็นตู้แอตลาสจัดเลยโอ้ไปกันใหญ่ไปกันใหญ่เลยโอ้ อ้าวต่อไปการันตีตัวละครใหม่นะฮะเป็นเลเวล80เลเวล80แล้วนะครับผมแน่นอนนะฮะโอเคฮึบแม่งบั๊กนะครับผมอู้ได้3ตัวเลยเหรอโคล่าจุกๆแน่ๆเลยนะเพราะมันมีแต่ตัวสเต็ปนะครับผม โอเคทีนี้นะฮะโคล่าสัก2ตัวแล้วกันโอ้โหมันได้ตัวเดิมๆนะ อึ๊บใส่วิ่งแล้ว โอ้ โหแม่งตัวทำซับจัดเลย และสุดท้ายอ่ะโอ้โหโคล่ามาออกราวสุดท้ายของผมโดนไป100เพชร
これはとっておきだよ。
โอเคผมก็ได้โคราเลเวล 80 เป็นที่เรียบร้อยนะครับถามว่ามันเก่งหรือเปล่านะครับผมมันก็เหมือนจะเก่งนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเล่นใน meta นี้เป็นไงนะเพราะมันเป็นสีดำด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัว sup ชั้นดีนะครับผมนะเดี๋ยวมาดู tag นิดนึงงู3 tag เอง แต่ว่าก็ถือว่าดีนะสำหรับสีดำนะครับผมถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมนะและถ้าอยากดูคลิปตัวละครอะไร กดคอมเมนต์มาละกันครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ